อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามของท่านท่านหนึ่งนะครับเข้ามาถามผมผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับ อาจารย์คะถามนิดนึงนะคะ ถ้าบริษัท A และบริษัท B ลงทุนร่วมกันบริษัทละ 50% เพื่อจัดตั้งบริษัท C ขึ้นมานะครับโดยทั้ง A และ B นั้นมีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญในการกำหนดทิศทางของบริษัท C ทั้ง A และ B นั้นเป็น NPAE ก็คือเป็นบริษัทที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะนะครับ อยากจะถามว่า จะต้องนำ C มาจัดทำงบการเงินรวมหรือจะต้องบันทึกบัญชีตามวิธี Equity Method ไหมคะขอบคุณมากค่ะนะครับ คือขอเท้าความโจทย์ของคุณนะครับ คุณกำลังบอกว่า A กับ B เนี่ยนะครับเขาร่วมกันก่อตั้ง บริษัท C ขึ้นมานะครับโดย A ถือหุ้นบริษัท C 50% และ B ถือบริษัท C 50% ด้วยแน่นอนครับเมื่อเราเป็นผู้ซื้อหุ้นและเราถืออยู่ในช่วง 20-50% เนี่ยนะครับจะต้องถือว่าบริษัทนั้นมีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญต่อบริษัทที่ถูกซื้อหุ้นแล้วเช่น A ถือหุ้น 50% ของบริษัท C ดังนั้น A มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญกับบริษัท C B ถือหุ้น 50% ของบริษัท C B มีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญกับบริษัท C ด้วยนะครับก็คือถือหุ้นอยู่ในระดับกลางๆนั่นเองนะฮะเราก็เรียกว่ามีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญนั่นเองนะครับ คราวนี้ผมก็ขอเท้าความทฤษฎีกันก่อนนะครับก่อนที่จะมาตอบคำถาม ตามหลักการก็คือเวลาเราไปซื้อหุ้นในบริษัทใดบริษัทหนึ่งนะครับเราจะดูสัดส่วนว่าเราซื้อมาก ซื้อกลางหรือซื้อน้อยนะครับ เพราะว่าระดับปริมาณในการซื้อหุ้นนั้นเนี่ยมันมีผลต่อการปฏิบัติในทางบัญชีที่แตกต่างกันนะครับเช่น ถ้าเกิดเราซื้อน้อยคำว่าน้อยหมายถึง น้อยกว่า 20% ซื้อกลางก็คือซื้ออยู่ในช่วง 20-50% ซื้อมากอยู่ในช่วงมากกว่า 50% อย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีหลักการในการปฏิบัติในทางบัญชีแตกต่างกันนะครับเช่น ถ้าเราไปซื้อหุ้นที่เป็นตราสารทุนนะครับผมจะสมมุติว่าเป็นตราสารทุนละกันนะครับเพราะว่าการที่เราไปซื้อหุ้นที่เป็นตราสารทุนนั้นเราเปรียบเสมือนเจ้าของกิจการนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดเราไปซื้อ ตราสารทุนเนี่ยแต่ว่าซื้อในสัดส่วนแค่เพียง ไม่ถึง 20% ก็คือน้อยกว่า 20% นั้นเนี่ยเราก็จะสามารถจัดประเภทของหุ้นที่เราซื้อนั้นเป็น3ประเภทย่อยๆด้วยนะครับ คือ ตราสารทุน ตัวแรกเลยก็คือเป็นเงินลงทุนเพื่อค้า อีกตัวหนึ่ง เงินลงทุน เผื่อขาย ตัวสุดท้ายคือเงินลงทุนทั่วไป นี่นะครับถ้าเกิดเราไปซื้อน้อยกว่า 20% นั้นเราจะต้องมาจัดประเภทเป็น3ประเภทย่อยๆดังต่อไปนี้นะครับโดย ทั้งเงินลงทุนเพื่อค้ากับเงินลงทุนเพื่อขายนั้นจะต้องซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์ นะครับก็คือเป็นหุ้นที่ถูกซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อหุ้นโดยหุ้นดังกล่าวนั้นไม่ได้ถูกซื้อขายกันในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเราจะเรียกมันว่าเงินลงทุนทั่วไปนะครับอันนี้ก็คือ ไม่ ได้ ซื้อขาย ในตลาดหลักทรัพย์ อันนี้เราต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้กันก่อนนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดให้อธิบายเพิ่มเติมอีกว่าเงินลงทุนทั้ง3ประเภทนี้เนี่ยมันลงบันทึกบัญชี ด้วยวิธีอะไรนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า เพื่อค้ากับเพื่อขายนั้นลงบันทึกบัญชี ด้วยราคายุติธรรม หมายความว่าทุกๆสิ้นปีต้องปรับ มูลค่าของเงินลงทุนนั้นให้เป็นราคายุติธรรมตอนสิ้นปีนะครับส่วนเงินลงทุนทั่วไปนั้นบันทึกมูลค่าด้วยราคา ทุนเดิม ก็คือ บันทึกด้วยมูลค่าเดิมตั้งแต่ได้มาเลยนะครับนี่คือความแตกต่างกันนะครับในส่วนของเงินลงทุนเพื่อค้าเงินลงทุนเพื่อขายและเงินลงทุนทั่วไปนะครับ ผมอธิบายครบแล้วนะครับซึ่งไม่ได้มาตอบคำถามของคุณนะฮะไอ้หัวข้อแรกเนี่ย คำถามของคุณนั้นอยู่ในนี่ฮะ ถ้าเกิดซื้อ 20-50% นั้นถือว่าบริษัทผู้ซื้อนั้นมีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญกับบริษัทที่ถูกซื้อตามที่คุณถามมาเพราะว่าบริษัทคุณนั้น ซื้อหุ้น 50% คืออยู่ในช่วงนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่ในช่วงนี้เนี่ย ก็จะต้องบันทึกบัญชีเงินลงทุนตามวิธี Equity Method หรือวิธีส่วนได้เสียนะครับจะแตกต่างกันนะครับถ้าเกิดซื้อน้อยกว่า 20% นั้นอาจจะบันทึกบัญชีด้วยวิธีราคายุติธรรมหรือราคาทุนเดิมนะครับแต่ถ้าเกิดซื้ออยู่ในช่วง 20-50 บันทึกบัญชีตามวิธี Equity Method หรือวิธีส่วนได้เสียนะครับดังนั้นที่คุณถามผมว่า A ถือหุ้นบริษัท C 50% และ B ถือหุ้นบริษัท C 50% นั้น จะต้องบันทึกบัญชีตามวิธีส่วนได้เสียหรือจะทำงบการเงินรวมงั้นตอบได้เลยนะครับ จะต้องบันทึกบัญชีตามวิธีส่วนได้เสีย นะครับเพราะว่าเขาถือหุ้นอยู่ในช่วง 20-50% นะครับ ตอบคำถามแล้วนะครับที่คุณถามเนี่ยว่าจะต้องทำงบการเงินรวมหรือบันทึกบัญชีตามวิธีส่วนได้เสียตอบเลยว่า บันทึกบัญชีตามวิธีส่วนได้เสียเท่านั้นไม่ต้องทำงบการเงินรวมเพราะว่าถ้าคุณจะทำงบการเงินรวมได้นั้นหมายความว่าคุณจะต้องเป็นผู้ซื้อหุ้นแล้วคุณซื้อมากกว่า 50% ซึ่งข้อนี้ไม่ได้ซื้อมากกว่า 50% นะครับ ซื้ออยู่ในช่วง 20-50% ก็แค่เพียงบันทึกบัญชีตามวิธีส่วนได้เสียเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิด ไปซื้อหุ้นมากกว่า 50% นั้นถึงจะทำงบการเงินรวม แต่ว่าโจทย์ที่คุณถามมานั้นมัน ถืออยู่ในช่วงนี้นะครับก็ไม่ต้องทำงบการเงินรวมบันทึกตามวิธีส่วนได้เสียเท่านั้นเอง ผมตอบคำถามคุณเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมขออธิบายเพิ่มเติม มากกว่าที่คุณถามนะฮะเพื่อให้คุณเกิดความเข้าใจมากขึ้น สมมุติว่า คุณเปลี่ยนโจทย์มาให้ผมใหม่ว่า ซื้อหุ้นมากกว่า 50% จะต้องทำงบการเงินรวมหรือไม่ คือจากโจทย์เดิมเนี่ยซื้ออยู่ในช่วงนี้ก็ไม่ต้องทำงบการเงินรวมอยู่แล้วนะฮะแต่จากโจทย์เดิมเปลี่ยนแค่เพียงว่าซื้อมากกว่า 50% เนี่ยต้องทำงบการเงินรวมไหมนะฮะผมสมมุติเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเช่นซื้อ 60% ต้องทำงบการเงินรวมไหมครับ ถ้าเกิดคุณดูจากตรงนี้คุณก็จะบอกว่า 60% อยู่ในช่วงนี้ต้องทำงบการเงินรวม คุณอาจจะคิดอย่างนั้นแต่ผมบอกว่าคุณตอบผิด เหตุผลก็เพราะว่าอะไรครับ เหตุผลก็เพราะว่า ในการจัดทำงบการเงินรวมได้นั้นเนี่ยนะครับ มันจะต้องเป็น บริษัท ที่ มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะด้วยนะฮะ ก็คือจะต้องเป็นบริษัทมหาชนหรือบริษัทที่ซื้อขายหุ้นกันในตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะฮะก็คือต้องเป็น PAE นั่นเองเป็นบริษัทที่เป็น PAE แต่คราวนี้ในโจทย์ของคุณเนี่ยให้มาเนี่ยคุณบอกว่า ทั้ง A และ B นั้นเป็น NPAE ก็หมายความว่า A และ B เป็นบริษัทที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะ ผมอาจจะกล่าวอย่างนี้นะครับว่าการจัดทำงบการเงินรวมนั้นนะฮะ ถูกบังคับใช้เฉพาะบริษัทมหาชนซึ่งบริษัทมหาชนก็คือบริษัทที่เป็น PAE แต่เนื่องจากบริษัทของคุณเนี่ยก็คือบริษัท A และ B นั้นเนี่ยเป็นบริษัทในกลุ่ม NPAE ก็คือเป็นบริษัทที่ไม่ได้มีส่วนได้เสียต่อสาธารณะคือไม่ได้เป็นบริษัทมหาชนด้วยนะฮะคือไอ้กลุ่มที่เป็น NPAE เนี่ยมันไม่ใช่บริษัทมหาชนอยู่แล้วเมื่อมันไม่ใช่มหาชนเนี่ยนะครับคุณจะซื้อหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์ 70 80% 90% มันก็ไม่ได้อยู่ในข่ายของมาตรฐานการบัญชีฉบับที่ 27 ในการจัดทำงบการเงินรวมดังนั้นก็หมายความว่าคุณจะซื้อหุ้น มากกว่า 50% ก็ไม่ต้องทำงบการเงินรวมเพราะว่าธุรกิจที่เป็น NPAE นั้นไม่ต้องจัดทำงบการเงินรวมนะฮะสรุปนะฮะจากคำถามคุณที่ถามว่า ซื้อ 50% นั้นจะต้องทำงบการเงินรวมไหมก็ไม่ต้องทำด้วยเหตุผลหลักง่ายๆเลยก็คือ บริษัทผู้ซื้อนั้นเป็นธุรกิจ NPAE คราวนี้คุณก็ถามต่อว่าแล้วเงินลงทุนที่ไปซื้อนั้นจะต้องบันทึกบัญชีอย่างไรก็ คุณซื้อหุ้นอยู่ในช่วง 20-50% ก็บันทึกบัญชีตามวิธี ส่วนได้เสียนั่นเองนะครับหวังว่าคำตอบผมจะเป็นประโยชน์กับคุณในการเรียนวิชาบัญชีชั้นสูง2นะครับ